ค่ะวันนี้ มี ท่านพนักงาน นัดเรามาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะจากกรณีของข้าราชการที่ทำการหมิ่นสถาบัน
อืม
วันนี้มาทั้งหมด แปด คนค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ <coughs> จะมีตัวแทนของเพจ ภาคีประชาชนปกป้องสถาบันแล้วก็เพจนักรบองค์ดำสองคาบสมุทรค่ะ
ครับ เป็นอ่าทางพนักงานสอบสวนบกปท เรียกเรามาเพื่อที่จะมาให้ปากคำจากที่เรารวบรวมหลักฐาน
เพิ่มเติม ใช่ค่ะ
เอามาให้ทางตำรวจตรวจสอบเมื่อวันที่ สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เบื้องต้นนี่เห็นบอกว่าพนักงานสอบสวนตรวจสอบดูแล้วมีความผิด เกี่ยวกับมาตรา
มาตราหนึ่งร้อยสิบสองนี้เข้าเต็มๆแล้วแปดคนคือคน
หนึ่งร้อยสิบสอง อืม
confirm แล้วแปดคนนี้ค่ะ
แปดคนทั้งหมดนี่เป็นข้าราชการใช่ไหมฮะตามที่เราคัดมาตั้งแต่เริ่มแรกห้าสิบเอ็ดคน
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นล็อตแรกใช่ไหมติ๊ก
อ่า
ใช่ล็อตแรกแปด
ล็อตแรกใช่ไหม
เป็นชุดแรกชุดแรก
คนแล้วก็ล็อตล็อตถัดไปนี่
ชุดแรก
เออ
สิบสองเดี๋ยวต่อจากเนี้ยค่ะ
ครับ
ทั้งแปดคนนี่เอ่อพอจะรู้ไหมว่าเป็นข้าราชการสังกัดไหน
คือเบื้องต้นที่ทราบมาจะมีหน่วยงานท้องถิ่นนะคะมีอบต
อ๋อ
ค่ะมีอบต แล้วก็ข้าราชการครูค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เบื้องต้นทราบเท่านี้รายละเอียดยังไม่ได้ลงลึกเท่าไหร่ค่ะ
ครับ เอ่อของคุณตาหวานมีอะไรเพิ่มเติมในเรื่องนี้นี้ไหมครับทีนี้
อืมที่ที่เรามาแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยนะคะ ที่ดำเนินคดีมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย เราไม่ได้ต้องการมีปัญหาหรือกลั่นแกล้งใคร
อืม
แต่ว่าเอ่ออย่างประชาชนเนี่ยเรายังมีกฎหมาย หมิ่นประมาทคุ้มครองทุกคนถูกไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยก็มีมหนึ่งหนึ่งสองคุ้มครอง เราถ้าเราเป็นคนดีปกติเนี่ยเราไม่ต้องกลัวนะคะมหนึ่งหนึ่งสองไม่เคยทำร้ายใครนะคะ
อืม
นอกจากคนที่ตั้งใจและจงใจที่จะจาบจ้วง
อืม
สถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
นะคะ ก็กฎหมายมันต้องศักดิ์สิทธิ์คนทำผิดต้องรับโทษค่ะ
อืม คุณคุณเอวันนี้มา
ครับ
ร่วมคณะที่จะเอาผิดกับพวก หมิ่นเบื้องสูงตรงนี้เราอยากจะฝากเตือนอะไรกับ ทางประชาชนหรือข้าราชการคนอื่น
อ๋อสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับที่ไม่ได้มีปัญหากับหนึ่งสองเนี่ยผมว่าก็โอเคอยู่แล้วนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่วิพากษ์วิจารณ์หรือว่าหมิ่นสถาบันอย่างเงี้ยนะครับก็ให้ระมัดระวังตัวนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นข้าราชการครูทหารตำรวจนะครับพวกเราพร้อมนะครับ
อืม
อาจจะกวาดกันให้เรียบนะครับทุกอาชีพครับผมถ้าเกิดหมิ่นเบื้องสูงของเรานะครับผม
อืม
ขอบคุณครับ
อาจารย์พรพรหมครับในฐานะ
ครับผม
ตัวแทนของนักรบองค์ดำตรงนี้อยากจะ สื่อสารอะไรออกไปให้พี่น้องประชาชนรับทราบไหมครับ
พี่น้องครับก็คือโดยเฉพาะข้าราชการนะครับ ผมเป็นห่วงมากคือท่านจะใช้อะไรในการโพสต์หรือแสดงความคิดเห็นนั้นท่านควรใช้ความคิดให้หนักแน่นนะครับ สมกับที่ว่าท่านเป็นผู้ที่มีความรู้นะครับ มีจริยธรรมคุณธรรมที่สูงที่ประชาชนทั่วไปเชื่อมั่นท่าน เราเองนั้นไม่มีอคติกับ วิชาชีพใดโดยเฉพาะข้าราชการนั้นผมเป็นข้าราชการเก่าก็ รักและศรัทธาในอาชีพนี้อยู่ก็จะฝากข้าราชการทุกท่านให้ระลึกถึงที่ผมเคยพูดไปแล้วข้อที่สามนะครับคุณสมบัติข้อที่สามคือเลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแล้วก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจถ้าท่านผิดข้อที่สามท่านก็ขาดคุณสมบัติแล้วนะเราเองนั้นไม่ต้องการที่จะห้ามหันกับใครแต่เราต้องมีหน้าที่ในการปกป้องสถาบันโดยเฉพาะภาคีทุกคนก็คือตั้งขึ้นมาก็ต้องการที่จะปกป้องสถาบันอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราชาวไทยนะครับฉะนั้นเราไม่อาจเอื้อมที่จะให้ท่านหมายถึงว่าจะไป ทำลายท่านหรอกนะครับเพียงแต่ว่าท่านทำอะไรที่ผิดไปท่านก็ต้องรับกรรมไปตามที่เห็นชอบนะครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับมาแล้ว
วันนี้มา
ครับ
มาติดตาม
ติดตามเรื่องอะไร
เรื่องนะคะที่จากเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
สิบสี่อ่ะฮะ ครับ
เราทีมงานภาคีประชาชนปกป้องสถาบันก็ได้มานะคะนำเอกสารมาให้ตำรวจที่ปอทดูว่า
อืม
มีกลุ่มข้าราชการนะคะถึง
ตรวจสอบอืม
ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดคนนะคะใช่แล้ววันนี้ก็คือแบบข่าวดีนะคะทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่า
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดราย
มีผู้ที่เข้าข่ายกระทำความผิดแบบ ชัดเจนแล้วเนี่ยอยู่แปดท่าน
กระทำความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสองค่ะหนึ่งหนึ่งสองนะคะ
อืมจำนวนแปดรายจากห้าสิบเอ็ด
แปดรายค่ะจากห้าสิบเอ็ดแล้วก็สัปดาห์หน้าอีกสิบสอง
ครับ อ๋อ
นะคะวันนี้ก็ทีมงานภาคีประชาชนก็ ตบเท้ากันเข้ามานะคะเพื่อ แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษกับแปดข้าราชการนี้พร้อมกับวันนี้นะคะก็มี
อืม อืม
ข้าราชการอันนี้ติดมือมาด้วยอีกอีกสามท่านนะคะ
อ๋อวันนี้มาเพิ่ม
มาเพิ่มอีกสามท่าน
จากห้าสิบเอ็ดก็ก็เป็นห้าสิบสี่
ค่ะ
อ่าเอาเอามาเพิ่มอีก
วันนี้มีมาเพิ่มอีกสามนะคะสดๆร้อนๆเลยนะคะอันนี้เป็นศึกษานิเทศ
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วก็ครู
อืม
นะคะ
เป็นข้าราชการเอ่อในในสังกัดของของของกระทรวงศึกษาธิการ
อีกสามท่าน ข้าราชการค่ะ ใช่เยอะนะคะกระทรวงศึกษาตอนนี้นะคะที่เราพบนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อยากให้ทางเอ่อ ภาคีปกป้องสถาบัน ของเราเนี่ย
ค่ะ
ช่วยช่วยเตือนสติพี่น้องข้าราชการนิดนึงในเรื่องการแสดงออกทางความคิด
ค่ะ คือ เรียนข้าราชการนะคะทุกระดับชั้นทุกกระทรวงทบวงกรมเลยนะคะ
ครับ
ท่านไม่มีสิทธิ์เลยนะคะที่จะคอมเมนต์โพสต์หรือว่าแชร์
อืม
ข้อความนะคะรูปภาพเสียงทุกอย่างที่เกี่ยวกับสถาบันนะคะ
อืม
ถ้าคุณเจอ คนที่เขาจับจ้วงสถาบันเนี่ยหน้าที่คุณอ่ะควรที่จะต้องมาทำแบบเรา
อืม
เราคาดหวังว่าข้าราชการนะคะต้องมาทำแบบเรา
อืม
ไม่ใช่เป็นผู้ลงไปกระทำผิดเสียเอง
อืม
มันเป็นความเจ็บปวดค่ะเป็นความเหนื่อยใจ
อืม
เออคือมันเห็นแล้วมันมันเสียความรู้สึกในหลายๆอย่างอ่ะคุณเป็นข้าราชการคุณเป็นข้าของแผ่นดิน คุณต้องมีความจงรักภักดีมากกว่าคนปกติสองเท่าสามเท่าอันนี้สิ่งที่ประชาชนอย่างเราคาดหวัง
อืมอืม ครับ
แต่มันกลับตรงกันข้าม
อืม
นะคะถ้าทำแล้วคุณคิดว่าคุณใช้อวตารคุณใช้ ข้อมูลอะไรมาปิดบังคือจะบอกว่าเทคโนโลยีสมัยนี้นะคะ
อืม
มันมีคำคมอยู่คำหนึ่งที่เขาบอกว่าอาชญากรนะคะมันจะทิ้งร่องรอยไว้เสมอ
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นเราจะตรวจสอบได้อยู่ดีว่าคุณเป็นใครในเบื้องต้น
ครับ อืม อืม
แล้วเราก็นำส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการต่อไป
ครับ
ซึ่งก็เห็นเป็นรูปธรรมในวันนี้แล้วว่าแปดคนเนี่ยโดนแน่ๆแล้วเดี๋ยวมาดูว่า
อืม อืม สัปดาห์หน้าก็อีกสิบสิบกว่าคนแต่สัปดาห์หน้าก็อีกสิบกว่าราย
ออกที่ใคร นะคะ สิบอีกสิบสองรายค่ะเท่าที่ท่านรองแจ้งค่ะ
สองรายสัปดาห์หน้าอืมซึ่งเราตรวจสอบเบื้องต้นมาแล้วตัวจริง
ตัวจริงค่ะตัวจริงนะคะตัวจริง
เออ
ถึงจะใช้เฟซอะไรปิดบังก็ตามนะคะเป็นมีไลฟ์สไตล์มีอะไรหมด
ครับ อืม
นะคะซึ่งพิสูจน์ได้เลยว่าว่าเป็นเขา
อืม อืม
ค่ะ
เป็นข้าราชการทุกสังกัดเลยฮะที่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 เราตรวจสอบเจอมาเนี่ย
ก็หลากหลายค่ะแต่ว่าที่ที่เห็นแล้วมันเจ็บปวดก็คือตำรวจ
หลากหลายอ๋อ อืม
ทหาร
อืม
นะคะโดยเฉพาะครูอาจารย์เนี่ย
อ่า
คนที่มันอยู่ในระบอบการศึกษาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
คือเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราต้องทำเร่งด่วน
อ๋อ
นะคะ
ได้ครับผมขอบคุณมาก
มาเพื่อแจ้ง
ค่ะขอบพระคุณ
ครับ
ดำเนิน
สวัสดี
ค่ะ
คดี
ครับ
อาญาแผ่นดินกับผู้ที่
ครับ
ละเมิดดูหมิ่น เกี่ยวกับเบื้องสูงครับผม
อืม เรามาเอ่อดูหมิ่นเกี่ยวกับสถาบันเบื้องสูงที่เราเคารพรักใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผมคือลักษณะที่เขาแสดงออกไม่ว่าจะเป็นโพสต์หรือความแสดงความคิดเห็น
ครับ
มันดูลักษณะออกมาทางดูหมิ่น
อืม
นะครับก็เลยต้องดำเนินการ
ครับ
คดี
ครับ
แจ้งความตามตามที่เรา ตั้งอุดมการณ์ของกลุ่มว่าปกป้องสถาบันนะครับ
ซึ่งเราไปพบเห็นการกระทำผิดตรงนี้แล้วก็นำมามาให้ตำรวจ
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
คือมีคณะได้ตรวจสอบแล้วเรื่องนี้แล้วก็เห็นว่า
ครับ
มีเจตนาอย่างนั้นก็เลยต้องดำเนินการตามที่กลุ่ม องค์ดำ สองคาบสมุทรนี้เห็นพ้องกัน แล้วก็กับภาคี
ครับ
ที่มาร่วมกัน นะครับ
อยากให้อาจารย์ช่วยเตือนคนที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องเหล่านี้แล้วก็ไปคล้อยตาม ไปโจมตีสถาบันอยากให้ตักเตือนนิดนึงครับ
ก็ก็ฝากโดยเฉพาะที่เป็นข้าราชการนะครับที่เราห่วงมากเพราะว่าเราไม่น่าจะคือคาดหวังของประชาชนนั้นเรื่องข้าราชการนั้นเป็นความคาดหวังว่าเราจะต้องได้พึ่งพาข้าราชการนะครับแล้วก็มีเชื่อว่าท่านมีภูมิรู้ภูมิธรรมและก็ภูมิฐานฉะนั้นอะไรที่ท่านโพสต์ลงไปบางทีท่านไม่ได้คำนึงถึงคุณสมบัติของข้าราชการนะครับข้าราชการนั้นข้อที่สามนะคุณสมบัติก็คือ อ่า เป็นผู้ที่เลื่อมใสนะครับในการปกครองนะครับ ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแล้วก็ ด้วยความบริสุทธิ์ใจอันนี้ข้อนี้สำคัญนะครับถ้าท่านผิดข้อนี้ก็ อย่างน้อยๆท่านก็โดนวินัยโดนอะไรต่างๆแล้วก็อาญาแผ่นดินมหนึ่งหนึ่งสองนั้นมันเกี่ยวกับอาญาแผ่นดินนะครับจะต้อง อ่ามันเป็นความผิดที่รัฐจะต้องดำเนินการ แล้วก็ผู้ที่เห็นก็ต้องดำเนินการจะเป็นคนไทยเฉยไม่ได้ก็ฝากให้ท่าน นะครับช่วย ยึดถือวินัยแล้วก็อดทนอดกลั้นอย่าแสดงออกในทางที่ไม่ดีไม่ควรนะครับเราห่วงท่านไม่ใช่ว่าเราต้องการแกล้งท่านเราห่วงท่านแต่ท่านจะต้อง ให้เกียรตินะครับประมุขของชาติ เราจะไม่ พูดมากคือพูดง่ายๆคือเราไม่กลั่นแกล้งใครนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม